อันนี้พิเศษ
อันนี้คนเสิร์ฟก็พิเศษนะครับ
อันเราเราไม่พิเศษไง
พิเศษแค่ถ้วยเดียวใช่ไหมคะ
ถ้าเดียว
อันนี้เป็นธรรมดา
อันธรรมดาของผมแต่พิเศษให้คนคนเสิร์ฟ
อันนี้อันนี้พิเศษอ่า
นี่เป็นคนพิเศษ ใช่ล่ะ
นี่แหละร้านนี้แหละ
ผมว่าตอนนี้นี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วร้านนี้แซ่บอีหลีครับพี่น้อง
แซ่บปะจะ
เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งครับเดี๋ยวเด้อที่ผมเคยได้ยินมาหนึ่งก็บอกว่าชิมก่อนปรุง เดี๋ยวผมผมจะทดสอบก่อนนะครับก่อนปรุงนะครับนี่
ใช่
มันจะรู้รสชาติเดี๋ยวว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะ
แม่น
เราจะปรุงตัวไหนก่อนนะ
แม่นบ่ ถ้าชิมแบบนี้
อืดแซ่บ
ยังบ่ได้ชิมอยู่
เอาบ่
เป็นจั่งใด
ฮ้อนบ่
ฮ้อนครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มอุบลเขาเรียนล่าพักผ่อนครับวันหยุดวันหยุดท้ายเดือนท้ายปีนะครับ เป็นเป็นวันล่าครับล่าก็เลยมื้อนี้นอนอยู่ห้องครับพอดีบ่าวบ่าวอันกับบ่าวโอเล่โอเล่บ้านนอกกับอั๋นบ้านนอกคนส่วนหนุ่มอุบลเขาเรียนไปกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นว่าร้านนี้แซ่บแห้งเด็ดแห้งเพิ่นกินมาหลายปีแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นก็อยากกลับไปกินอีกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินโดนแล้วเพิ่นว่าร้านนี้มันแซ่บจากเพิ่นไปลักกินเถิง
เคยกินกับไผดอก
เออสมัยตะกี้เพิ่นว่าเพิ่นไปกินดูอยู่บาวโอเล่เพิ่นว่าแซ่บแห้ง
อดีตรักไทย อดีตรักไทยปลาแดก
อดีตรักอดีตรักมากสาวคู่อยู่
อดีตบักบักสาวคู่
เพิ่นมาส่วนเพิ่นว่าพาไปกินเนี่ยเอาไปกับไปตัวเพิ่นว่า
ผมมีหมูนะ
ก็เลยนี่แหละ ก็เลยมารับเสร็จแล้วกับเพิ่นว่าไปรับบ่าวบ่าวอันบ้านนอกเนาะเพิ่นตัดผมแต่งรออยู่เพิ่นว่าเพิ่นว่าไปสะพายไปเอื้อนมากินก็เลยมื้อนี้สิไปกินว่าแซ่บอีหลีบ่คันแซ่บบ่แซ่บอีหลีเดี๋ยวผมสิจัดการให้พี่น้องว่าเพิ่นสิตัวผมมาบ่ไปพี่น้องเฮาไปรับชมกันครับ เดี๋ยวผมพาไปครับ
สวัสดีครับบาวเล่เนาะ
สวัสดีครับครับผม
อันนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจาก
บาวเล่เนาะ
ช่องเบาเลยเด้อพี่น้องเนาะ
ครับผม
ฝากให้กำลังใจพี่หนุ่มสมุด FC อันมันนอกเนาะหรือว่า FC เบาเลยถ้าบ่เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนละเอดำเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้ช่องก็ยังบ่ผ่านเนาะแต่ว่าก็
นั่นครับ เบา เบาเลยหันมาได้พี่น้องครับรถเดี๋ยวไอ้ไส้ผมสิดา
ช่องเบาเลยยังบ่ผ่านเนาะก็ถ้าบ่เบิ่งคลิป ถ้ารำคาญพวกเขาก็เปิดคลิปไว้ก็ได้เนาะเพื่อให้หนุ่มอุบลคนละเอ็ดเก็บชั่วโมงเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บชั่วโมงได้ประมาณ
เนาะ แม่น ไก่แล้วเพิ่น
ได้2,000แล้วว่าถึง
สามสามพัน
โอ้ย สี่พันแล้วเนี่ย
ตอนนี้สามพันครับ คนติดตามเก่าร้อย
ไก่แล้วพี่น้อง
โอ้ตอนนี้เพิ่นขาคนติดตามประมาณ
ร้อยคน
100คนเนาะก็ติฝากกด
ไป
Subscribe ให้อ้ายเราเรานำไปเด้อเนาะ
ชั่วโมงอีกแค่ไหนอีกพัน
ชั่วชั่วโมงกับ
ชั่วโมงอีกพันพันชั่วโมง
โอ้ยอีกนิดเดียว
ชั่วโมงก็อีก
อีกพันชั่วโมง
ชั่วโมงอีกประมาณ1,000ชั่วโมงเนาะก็เปิด
ครับได้ได้ได้สามพันแล้วตอนนี้
เปิดเบิ่งคลิปหรือว่าเปิด รับชมคลิปหรือว่าให้กำลังใจดูหมู่คนละเอ็ดเด้อพี่น้องเนาะ
กันมามากหนาโน้นคนเด็ดกับเปิดทีมให้ก็ได้ครับผมพี่น้อง
เออแม่นแบบให้กำลังใจกันเนาะ
ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ
ทีมงานยูทูบเบอร์ฝั่งไทยเนาะเราก็แบบ
เออ
อยากมี อยากมีสร้างชื่อเสียงสร้างตัวตนของเจ้าของว่าง่ายซะ
แม่นก็คือเป็นสไตล์ของเราอะเนาะ
มันจะ แม่นอยาก
แม่น
อยากแบบที่นี่สมมุติอันมันน้องเฮ็ดแล้วก็อยากให้หมู่เฮ็ดนำเนาะเฮ็ดได้หลายคนมันก็สิม่วนเนาะเหมือนยูทูบเบอร์ฝั่งลาวแม่นบ่เขามีหลายคนปึ๊บ
แม่นมันม่วนเด้
มันก็สิม่วน มันสิแบบมีหมู่ถ่ายคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สร้างกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะมันก็สิม่วน
แม่น
ตามด่าเขาเด้อ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปไปเจอกันที่ร้านเพิ่นเนาะ
ไป
ไปเข้าไป
เฮาสิไปกินหยังกันเนาะ
ไป
โอ้ไม่กวาดตัวนี้ไม่กวาด
ได้หนุ่มวนเขาเลยสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะเพราะว่าบาวโอเล่บ้านนอกเพิ่นว่าเพิ่นนำเสน สุดๆเลยเด้เพิ่นเว้ากับผมหลายมื้อแล้วครับมื้อนี้มีโอกาสหมอจอครับพี่น้องสิได้ไปกินครับ
พาไปหาผู้สาว
ว่าแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเดี๋ยวผมไปรีวิวว่าแซ่บอีหลีบ่ครับ ไปพี่น้องมาหอดจอดถึงแล้วครับผมก๋วยเตี๋ยวเป็ดนำชัยครับสาขาสี่เด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศเดี๋ยวหนุ่มวนเขาเลดพาไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดเป็นตากินบ่เดี๋ยวหนุ่มวนเขาเลดสิมารีวิวให้เบิ่งนะครับพี่น้องไป
เส้นเล็กเอาเส้นหยังดีเอาเส้นหยังอะไรมันได้ได้ไล่น้องนำอะนะ
อี
ตอนนี้น้องเพิ่นคือว่าเขาสั่งเส้นก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เพิ่นจะแจกเบอร์โทรแจก
เกียกไล่
LINE แจก Facebook เสิร์ฟเนาะสาวเสิร์ฟก็สวยพี่น้องเนาะ
เจ้ากับงามเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บผู้สาวก็น่ารักเนาะเอาเอาเอาเป็นเส้นเล็ก
เส้นเล็กบอก
อ้ายเส้นหยัง
เส้นเล็กเส้นเล็ก
เล็กเป็ดธรรมดา
เส้นเล็กเป็ดพี่เอาธรรมดาหรือพิเศษ
เอาธรรมดาพอ
เอาธรรมดาเนาะ
ถ้าความพิเศษ
พี่พี่พิเศษนะ
พิเศษเพิ่นสิใส่ให้ดอก
อ้ายธรรมดาแต่ว่าให้น้องเป็นคนพิเศษก็พอ
พิเศษเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้ววะอันเอาอีกแล้ววะพี่น้อง
นะ เมียคนอื่นมันชื่นหัวใจ
อ้ายว่าอยู่เป็นหยังบ่าวเหล่เพิ่นคือมักมากินแท้ร้านนี้
เป็นไง เป็นยังไงสาวงามมันบ่
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บแล้วเนาะ
มันแซ่บยังยังกับแซ่บได้
เออ
มากินก๋วยเตี๋ยวเลยนี่
แม่น
คือว่าผู้สาวงาม
ไปสาวงามพี่น้องเนาะ
เออ
ผู้สาวงามเนาะ
อ้ายมากินก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย อืม
อ้ายมากินก๋วยเตี๋ยวฟังให้ดี เพิ่นมาเบิ่งผู้สาวนี่
บอกอีกกระทูอีก
นี่
โอ้ย
ยอมรับอีก โอ้ย
แต่พ่อต้องเปิดเผยบ่พี่น้องเขาต้องเปิดเผยถึงว่า
ความเร็วเป็นของปีศาจเดะ
เอามามืออื่นบ่ได้เด้หัวหน้า
อันนี้คนโสดบ่บ่ยากเดะเนาะ
พี่น้องครับมื้อนี้หนุ่มอุบลคอลเลจเป็นเกียรติแรงเด้อบ่าวโอเล่บ้านนอกกับบ่าวอั๋นบ้านนอก เพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวนำเพิ่นชวนมากิน
บอกคือเนาะเป็นเกียรติ
มีโอกาสแรงมื้อนี้ได้มานั่งกินกับครูบาอาจารย์วงการยูทูบเบอร์เมืองไทยครับ
เออเว้าคือ เว้าคือครับ ผมผมก็
ดีใจหลายครับพี่น้อง
ผมก็ไปเกาะเขามาคือกัน
ไปเดี๋ยวพี่น้องเราเดี๋ยวรอเบิ่งเดี๋ยวเขามาส่งว่าหน้าตาสิเป็นตากินปานใดเด้อครับเด้อ
แม่น
น้องไป
นั่นล่ะบรรยากาศ
เป็นตะเกียงครับ
ในร้านเพิ่นก็คนกำลังทยอยมาเนาะพี่น้องเนาะ
มานี่ไปเอาเอาน้ำก่อน
คนกำลังทยอยมาเนาะก็สิเหมือนผู้สาวเสิร์ฟก็งามเดะร้านนี้อันมันน้องก็มักอยู่เนาะแต่ว่า บอกเมียบ่ได้เนาะ บอกเมียบ่ได้พาอ้ายมาสร้างสีสันสร้างเสียงหัวเราะพอได้ม่วนเนาะ
ผมเลยครับพี่น้องสบายสบายเด้อบ่มีหยังบ่มีซีหยังซีเรียสนะครับ
มาหลาย มาหลายคนมันก็ม่วนแหน่เนาะ
ก็ให้พี่น้อง FC เพิ่นเข้ามาเบิ่งแล้วเพิ่นจะโอ้ยซุมหนุ่มอุบลคอลเลจมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้บ่คือเป็นตากินแท้ก๋วยเตี๋ยวอะนะ
อิหยัง เห็นผู้สาวเนี่ยคักเนาะ
เออ บ่าวบ่าวอันบ่าวโอเล่เพิ่นนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าร้านนี้มันสุดยอดอีหลี
โอ้คักเด้อ
ตอนนี้สุดยอดแล้ว50%ลองเบิ่งรสชาติว่าสิส่ำใด
ผู้สาวก็สุดยอด
ขนาดบ่ทันได้กินเด้ครับสุดยอดแล้ว50%คิดเบิ่งถ้าถ้าเบิ่งถ้าได้กินแล้วสิ100%บ่เดี๋ยวเราไปติดตามกันเด้อพี่น้องไป
ผู้สาว ผู้ ผู้ผู้สาวก็คักเนาะ
เออคักอีหลีแหละ
เดี๋ยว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 ว่าเพื่อนยังไข่บ่หัน
บ่ได้เว้าพื้น
ได้ยินอยู่โอเลโอเล่นี่แหละ
ไปแล้ว
ว่าเพื่อนอีกแล้ว
ให้อ้ายชายเอาน้ำมาให้เนาะเราคาถ่ายคลิปกันอยู่ ขอบคุณหลายๆเนาะบ่าวโอเล่
บ่แม่นครับบ่หันเขาได้ยินว่าอันบ่เพื่อนเบาเล่บ่หันเฝ้าย่างมาเลยบ่หัน
มันก็เว้าพื้นแหล้วเนาะ ไผบ่อยู่นี่บ่ถือเว้าพื้นเด้หน่อยเนาะ
ว่าเพื่อนเบิดตัวเนี่ยบ่ได้แล้วเนี่ยโอ
ไผบ่อยู่ถือเว้าพื้น้เด้
ย
บ่ได้เด้
ไอ้ไส้บ่ได้ได้เจ้ากระเป๋าอันนี่บ่ได้ สวัสดีพี่น้องผู้สาวหลายๆนะครับร้านนี้ก็เรียนแนะนำ
สาวหลายเนาะ
เอ้ยผู้ใดมากินกะร้านนี้ตรงข้าม เอ่อ
แต่มันมีสาขาหนึ่งอยู่ อยู่ไอ้หยังเกาะนาควายอะแยกนาควายอะ
มันคนละ
มีคนละสาขาบ่
นำชัยนี่แหละ
น้ำใช่แต่ว่ามันคนละอันเด้คนละเจ้าเด้
นำไทย
เออคนละเจ้าแต่ว่าสาสาขาเหมือนกันนั่นแหละ
อืมแต่ว่า
หลายสาขาเดะ
ร้านนี้แซ่บกว่าเด้
อ้าวมีข้าวมันไก่นำบ่
มีมีพี่มีข้าวมันไก่พร้อม
แซ่บ
โอ้มีข้าว
ก๋วยจั๊บก็มี
นี่เนาะ มีก๋วยจั๊บข้าวมันไก่เนาะพี่น้องเนาะก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ไก่ อันอัน อันอันอันนี้ก็มีคือกันครับ อันผู้สาว
original เพิ่นก็คือ original เพิ่นก็คือไอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะ
แม่น
ไปเดี๋ยวท่าก๋วยเตี๋ยวมาก่อนพี่น้องเนาะอืม
เป็น signature ของเพิ่นเตี๋ยวเป็ดได้เนาะอันนี้พิเศษ
อันนี้คนเสิร์ฟก็พิเศษนะครับ
อันอันเราเรามีพิเศษให้
พิเศษแค่ถ้วยเดียวใช่ไหมคะ
ถ้าเดียว
อันนี้เป็นธรรมดา
ธรรมดา
อันธรรมดาของผมแต่พิเศษให้คนคนเสิร์ฟ
อันนี้อันนี้พิเศษเออ
นี่เป็นคนพิเศษ
ต่างหากเนาะ
ใช่ล่ะ เออ ธรรมดาเนาะ สาวเสิร์ฟเพิ่นก็มีแต่ผู้งามๆหลายเนาะ
โอ้ยนี่แหละร้านนี้แหละ
ผมว่าตอนนี้นี่80%แล้วร้านนี้แซ่บอีหลีครับพี่น้อง
แซ่บบ่จะล่ะ
เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งครับ ผมรู้สึกว่าจากการเบื้องต้นหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ ดูจากเนื้อแล้ว
เป็นจั่งใด
ผ่าน
ผ่านเนาะ
คนเสิร์ฟผ่านบรรยากาศผ่าน เนี่ย เนื้อน่าจะนิ่มแล้วก็
ละมุนปากเนาะ
สุดยอด ละมุนปากเหลืออีกข้อหนึ่งที่ยังบ่ได้สรุปให้คือการชิมรสชาติเด้อพี่น้องเด้อ
ชิมน้ำปลาก่อนที่ไหน
อัน อันรีวิวเบิ่ง
พอชิมรสชาติแล้วปึ๊บเดี๋ยวเด็ดแน่นอนครับเดี๋ยวสิให้เดี๋ยวสิให้คะแนนนะครับพี่น้อง
อันรีวิวเบิ่งนะ
อืมเมนูอ่าเมนู
รีเบิ่งรีวิวเบิ่งมันคักบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิลองเบิ่งนะพี่น้องสักพัก
นี่เมนูเพิ่นบ่แพง
นี่เนาะก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ประมาณ ของ
ตัวนี้
สี่สิบห้าบาทห้าสิบบาทเนาะ
แม่นมีข้าวเปล่ามีหยังพร้อมข้าวเหลาก็มี
ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบเนาะ
ตามหลักตามหลักการกินก๋วยเตี๋ยวเด้อที่ผมเคยได้ยินมาหนึ่งเขาบอกว่าชิมก่อนปรุง เดี๋ยวผมผมสิทดสอบก่อนนะครับก่อนปรุงนะครับนี่
ใช่
มันจะรู้รสชาติเด้ว่าแซ่บบ่แซ่บเนาะ
แม่น
เราจะปรุงตัวไหนก่อนนะ
แม่นบ่ ถ้าซิมแบบนี้
อืดแซ่บ
ยังบ่ได้ซิมอยู่
เอาบ่
เป็นจั่งใด
ฮ้อน
ฮ้อนครับ ลืมเป่า
นึกว่าสิแซ่บ
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวกันลวกลวกลิ้นพี่น้อง ใจเย็น
นึกว่าสิแซ่บ
อืม
อืมยอด
เอ้ย
อืม
อื้อหือ
ละมุนในปากเนาะ
สุดยอดเท่านั้นนะพี่น้องแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ปรุงก็กินได้เลยบางคนบ่มักปรุงนะ
สำหรับผมมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำใสจัดเลยครับ
แม่น
แต่สำหรับผมก็ต้องปรุงจักหน่อยเนาะครับพี่น้องมันจั่งมีชีวิตชีวาเนาะ
คัก
ใส่ไว้ก่อนเด้อพริกเผ็ดเด้อ
แม่นใส่ อ้ายอ้ายใส่น้ำตาลอยู่บ่
เดี๋ยวผมจะนี่เด้อสูตรปรุงนะครับ ผม
ยอดครับพี่น้องเอ้ย
วาง วางสองอ้าวมีพริกเผาไหม
พริกเผาอะ
พริกเผาบักพริกมันบ่เผ็ดดอก
หมุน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 โต๊ะมาไหม
บักพริกยังกับเพื่อนบักพริกเว้าพื้น
ฮะตัว
บักพริกเว้าพื้น
คือหยังวะ
พริกเผา
แม่มึง
อืมเฉียบ
มุกตื้นๆห้าบาทสิบบาทดอก
เอาเบิกว่า
ถ้าบ่เผาได้เฮ็ดจั่งใด
ฮะ
เอามาเผาติเอาไปปิ้ง
ถ้าบ่เผาเด้
บักพร้าวบักพร้าวเผา
อยากเล่นมุกแต่ว่ามุกมุกมุกฝืดจักหน่อย มุกมุกฝืดอยู่
เล่นมุกไหนบ่เคยอั่นฮ่าอีกเที่ยวพี่น้องเอ้ย
เขามาหาตอนถ่ายว่าตอนมันฝืดนี่น่ะ
เออถือตลอดบ้าอะไรนี่จิบบ่ได้
อิหยังวะ
เอาแซ่
อ้าว
ไหนเดี๋ยวมาเบิ่งเบิ่งสูตรบ่าวอันเด้อบ่าวอันยูทูบเบอร์ระดับครูบา
บๆเบาเลย
ฮะยู
อาจารย์เราครับ
โอ้
ทูบเบอร์น้ำน้ำมันต์คนรูปหล่อ
ว่าสิ ใส่หยังแหน่เด้อครับพี่น้อง
นะ
อ๋อใส่น้ำบ่ครับเริ่มแรก
ใช้น้ำก่อนครับ
หน้าไปหน้าหน้าผมเนาะอ๋อ
โอเค นึกว่าใส่น้ำ
ใส่น้ำส้มเนาะสูตรอันบ้านนอกเนาะ
น้ำส้มเด้อครับเด้อ FC บ่าวอันคันสิเอาก๋วยเตี๋ยวมาส่งเพิ่นเด้อน้ำส้มหนึ่งน้ำตาลหนึ่ง
สิ น้ำตาลสามเนาะ
น้ำตาลสองน้ำตาลสาม
สามเนาะสูตรขาดหวานบ่ได้เนาะเ
หวานบ่
โอ
พราะว่าเรา
ได้อ๋อต้องมักห้วาน
เราอกมักหวานเด้เมียซื้อหวาน
เอ
แล้วสีหวาน
เอ้
โอ
อ
ก็เลย้ใส่ใส่น้ำตาลหลาย
ตั้งแต่กลับมาจากลาวน่ะคิดฮอดเมียเนาะ
คิดฮอดเมียแรงเนาะนอนกอดซุคืนเด้
โอ้ย สุดยอดเลยดี
เพราะว่าอยู่พู้นบ่ได้กอดเมียเด้กอด เอ๊ยบ่แม่นเออกอดกอดเพื่อนเนาะเออกอดเพื่อน
กอดหมอนข้าง กอดหมอนข้าง
กอดกอดเพื่อนแบบนอนกับห้มู่เด้
โอ ย ครับ แสดงว่าบ่าวอันนี่เปรี้ยวหวานเดะเนาะสไตล์เพิ่น
มักผสมมักสมบ่
ใส่ได้เด้
ป๊าดได้เด้อ
บ่ต้องซิมเนาะปรุงส่ำนี้แซ่บเลยเนาะสูตรอันบ้านนอก
โอ้ สุดยอด ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอเล่เวลากินเขาม่วนใหญ่บ่เวลากินให้แซ่บกินจั่งใดเอ้า
สุดบ่ บ่ได้เด้
กินให้เบิ่งแหน่กินก๋วยเตี๋ยวกินให้แซ่บกินแนวใดครับ
ฮะ เออถ้าเราต้องกินแบบผู้ดี
ใส่
เข้าใจไหมพี่
ใส่คำใหญ่ใหญ่ให้เบิ่งแหน่
คำใหญ่บ่ได้บ่ได้ กินคำใหญ่บ่ได้เขาสิว่า
ใส่ ใส่
สดลวด เจ้าก็ได้
เอ้คือว่าจั่งซั้นแล้วกินจั่งใดจั่งสิแซ่บ
กินจั่งซี้กินจั่งซี้โลดล่ะ
ป๊าด พี่น้อง
หันกล้องหนีติล่ะ
ไม่ได้มันต้องกิน้วิธีกินจั่งกินจั่งใดให้แซ่บ
อุ ย กินแบบนี้
นี่เบิ่งเด้อพี่น้องป๊าดแล้วสิม่วนมาหยังเดี๋ยวนี้
เออ
นี่บ่สูตรโอเล่
อืม
ปากลวกปากซะเนาะเนาะ
เออ ตายแล้วเนาะ
กินจั่งซี้พี่น้องค่อยสิแซ่บ เรามาคำใหญ่แต่ว่าเรามาเป่าก่อนนะ
ป๊าดเบิ่งติเด้อพี่น้อง FC หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเข้ามาเบิ่งเด้อวิธีกินก๋วยเตี๋ยวให้แซ่บให้เบิ่งอีกคำหนึ่งครับผม นี่เด้อ
อื้อฮื ม
ป๊า
เออ
หายมันฮ้อนครับบ่ฮ้อนผมเบิดแล้วเด้อน่ะ
ด ป๊าด เมื่อยนำผู้สิได้ไปเป็นผัวเดะเบิ่งกินซุ
เออหากินเนาะ
เออ
เฮามาเฮามาเบิ่งตลกกันแม่นบ่นี่
เมีย ป๊า ด ยกนิ้วแหน่คันแซ่บนั่นปื๊ด
อืม
อย่าว่าได้กินหมดหั้น
เพิ่นมากับ
ไม่จะให้ดูว่าน่องเขาใหญ่จริงๆ
เพิ่นมากับเคยมากับผู้สาวเด้เพิ่นก็เลยนำเสนอร้านนี้
โอ
น่องเขาใหญ่เลยอ้าย
้ เอาพี่น้องคลิปนี้ถือว่าพาบ่าวโอเล่เพิ่นมาย้อนยุคเนาะครับ
คือบ่ คือบ่ส่งรักเพิ่น
ย้อนอดีต อดีตรักมักสาวภูเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เคยมาผู้เคยจีบสาวอยู่นี่เนาะ
เออ อันนี้ก็
ดีรักให้ปลาแดกทุกวันพี่น้องเนาะ
ก็เพิ่นก็สิได้มาย้อนยุคกันครับผม ไปสุดตอนเราครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ขออนุญาตกิน
ไปไหนได้แม่ ไปร่อยป่ะครับ
ก๋วยเตี๋ยวกันเด้อครับ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเที่ยงก็เชิญเด้อครับ มากินข้าวกันครับ ครับผม สวัสดีสวีดัสครับผม
บ้าน